จริงๆไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่ตอนบ่าย ประจำวันของทุกคนไปแล้วตอนนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามาเยี่ยมชมในสวนสนุก My Village Bangkok ของเรานะคะต้องบอกว่าในนี้เนี่ยมีกิจกรรมให้เราได้สนุกสนานเยอะมาก แล้วก็ยังมีสินค้าลิขสิทธิ์ของ My Friend ความสุขใจของคนทั้งชาวไทยแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้โห แต่ละคนร้อน โอเค เดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเราแล้วนะคะไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะ คุณแอฟทักษอรแล้วก็น้องปีใหม่ ที่อยู่กันตั้งแต่วัยคู่ปีใหม่น่ารักมากและมาอีกหนึ่งคู่วันนี้นะคะ คุณธันวาสุริยะจักรและคุณกรีนอัศดาพรนะคะ สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งช็อตนะคะ ขอเชิญแขกรับเชิญของเราเลยค่ะถ่ายรูปกันนะคะ คุณแอฟ ที่ ได้กล่าวไปแล้วนะคะ มีพื้นที่ที่นะคะอย่างที่
นะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ brand ambassador ของเรานะครับพี่แอฟทักษอรนะครับแล้วก็ผู้บริหารของเรานะครับคุณไอซ์ โอเค ได้เลยฮะ ป้ายไฟอยู่ไหนป้ายไฟ เอาอีกเอาอีกอยากฟัง
ถ้าฉันนี่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไปกับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์
เห็นเขาบอกว่าชื่อเพลงหยุด
ที่ฉันจะขอพูดไป
แต่ว่า
รักเธอคนเดียวแค่ตรงนี้ที่ใจของฉัน มีคือรักแท้เธอทุกนาทีที่เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน ก็รู้ว่าเท่าที่มีไม่ได้มีเหมือนใคร รู้ว่าเท่าที่เป็นไม่ได้เป็นเหมือนฝัน ที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์ ที่ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียว แค่เท่านี้ที่ใจของฉันมี คือรักใจเธอทุกนาทีเธอช่วยรักมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียว แม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ
คือตอนนี้คือเหมือนใจไม่อยู่กับตัวแล้ว คือโดยส่วนตัวผมชอบพี่แอฟอยู่แล้วด้วย
ขอให้เชื่อใจฉัน
ตีเขาก็ชอบแบบแม่แอฟไง
ใช่ไปหลาย ๆ ที่เขาจะถามว่าสเปคเป็นไงอะไรเป็นไงครับผมก็จะบอกว่าชอบ character ของพี่แอฟ
นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ
แค่อยากจะบอกว่าวันนี้เรามาโปรโมทคุณหมีปาฏิหาริย์กันใช่ไหมครับแต่วันนี้ตีมีปาฏิหาริย์
ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยา
ที่ได้มาเจอพี่แอฟอีกรอบ จุดแข็ง
งค์
รักเดียวใจเดียวครับ
ที่ฉันจะขอพูดไป
จุดอ่อนพี่แอฟทักษอร
รักเธอคนเดียวแค่ที่นี้ใจของฉันมี
คนนี้ใช่ไหมที่เป็นข่าวเนี่ย คนนี้ใช่ไหมจุดแข็งใช่ครับ
คือรักใจเธอทุกนา
ชอบผู้หญิงแบบ
ทีเธอช่วยรัก
ชงขนาดนี้
มันไปได้ไหม
ถ้าข่าวนี้เขาก็ต้องบอกแล้วตีเขาเป็นคนมีมารยาทเขาต้องตอบอย่างอื่นมันก็
รักเธอคน เดียวแม้จะ
ไม่เดี๋ยวก่อน
ดูเสียมารยาท
ดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น
พอพี่ถามคำถามนี้ชอบผู้หญิงแบบไหนแล้วหันไปมองพี่แอฟทำไม
แต่ว่ามันจะยาวนาน
ตอบ
ให้พี่แอฟช่วยตอบหน่อย
แสนนานตราบที่มีลมหายใจ
เหรอ ตีว่ามาเฮ้ยเราแมนเราพูดเลย
ขอให้เชื่อใจฉัน
เออชอบแบบไหนว่ามา
ชอบแบบ
ชอบแบบพี่แอฟ ทำไมถึงชอบแบบพี่แอฟ
รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแล้ว รู้สึกสบายใจอยู่ด้วยแล้วน่าจะแบบอบอุ่น
รักเธอ
สวยตั้งแต่ภายในถึงภายนอกแล้วเหมือน
แม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น
แบบว่าเหมือนพี่แอฟเขาวางตัวดี
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่
พี่ขอถอดหน้ากากหายใจก่อน
แล้วพ่อ
มีลมหายใจ
ทำท่าเหมือนแบบ
ขอให้เชื่อใจ
เชื่อ
ฉัน
เหมือนมนต์สะกดไหม เหมือนมนต์สะกด
ก็บอกไม่ถูกอะครับชอบทุกอย่างที่แบบเป็นแบบเหมือนพี่แอฟอะไรเงี้ย
โอ้โห น้องเขากล้าพูดแบบตรงๆเลยนะ
อ้าว